สวัสดีครับพบกับผมโด Channel อีกพบกับพี่โด Channel อีกเช่นเดิมนะครับเราจะมารีวิวร้านเติมเกม Free Fire สุดคุ้มนะครับ นุกเกอร์ช็อปกูจะบอกอะไรให้กูอัดคลิปมาสามรอบแล้วซัด นะครับ ประมาณนั้นนุกเกอร์ช็อปแม่ค้าปลอดภัยไวทันใจร้านเติมเกม Free Fire ไม่เกรียนหลักฐานพร้อมแปะนะครับ ดูดูดูนี่เบอร์โทรติดต่ออะไรวะเนี่ยแต่คลิปนี้กูถ่ายสั้นๆเพราะคลิปหลังๆเพราะนั้นกูถ่ายยาวแล้วกูกูหัวร้อนหมดแล้วเนี่ยคุณดูดู ทางนี้เลยมีการขายรหัสด้วยนะครับต่อออกมาแล้วเนี่ยนี่เนี่ยมีการเติม ยู จี ซี ฟรีเออไม่ใช่ ยู จี ซี เกม พับ จี ด้วยนะครับรีวิวก็ประมาณนี้มีรีวิวแบบแม่ค้าพูดเพราะใจดีอะไรปะเนี่ยแบบแบบแบบคนไม่เข้าไปนะก็ไปดูเอาเองนะพิมพ์ว่า อืมพิมพ์ว่านุกเกอร์บริการเติมเกม สินค้าบริษัทบริการนะครับ เนี่ยโพสต์ก็แบบนุกเกอร์เขาจัดพี่นุกเกอร์เขาจัดโปรโมชั่นมากเลยพี่บอกเลยคลิปเติมตัวนี้ Free Fire มันจัดโปรมาโคตรโหดเลย แบบได้เพชรเยอะจากการเติมผ่านตัวเกม เติมด่วนด่วนนะครับ เพื่อนๆอย่ารีรอ นะครับ เดี๋ยวเพชรจะไม่เข้ากระเป๋านุกเกอร์เป็นร้านที่จัดโปรแม่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ได้จริงด้วยนะครับ ไม่ใช่เกียร์ไม่ใช่เนี่ยพวกลูกค้าคนนี้เป็นคนที่เขาเติมกับร้านแล้วก็ได้ นี่คืออัปเดตราคาใหม่เพื่อนๆก็เข้ารับดูเองหรือไม่ก็กอก็ได้นะครับกอดู ได้จริงนะพี่เติมแล้วนะครับ ได้จริงนะเมื่อกี้พี่เติมไปเออแพ็กเกจสามสามสิบบาทสามครั้งนะครับ แม่งโคตรคุ้มอ่ะเออดูสามารถเติมได้ครับ ก็ มาอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปอย่างรวดไวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you ใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe bye.